หลังวิ่งหนักๆอย่าคิดว่ากลับบ้านนอนแล้วคือจบ บางทีร่างกายไม่ได้ต้องการแค่การพัก แต่ต้องการการฟื้นฟูที่เหมาะสม การแช่น้ำแข็งเป็นหนึ่งในวิธีที่นักวิ่งนิยมใช้ น้ำเนี่ยไม่ต้องเย็นระดับขั้วโลก แค่ 10-15 องศาก็พอ แช่ช่วงล่างตั้งแต่สะโพกลงไปประมาณ 10-15 นาที ความเย็นจะช่วยลดอาการบวม อาการปวด กล้ามเนื้อไม่งอแงหลังซ้อมหนัก ไม่จำเป็นต้องทำทุกวัน อาทิตย์ละแค่ 1-2 ครั้งเนี่ยกำลังดี เหมาะสุดๆกับวันลงคอร์ต tempo long run หรือว่าหลังแข่งขาเนี่ยจะได้ฟื้นแล้วก็พร้อมที่จะกลับไปซ้อมเพื่อให้เหนื่อยใหม่อีกครั้ง ก็หลังจากที่เราแช่เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ น้ำแข็งที่เหลือเนี่ย เราอย่าทิ้งนะทุกคน เก็บเอาไว้นะครับ เก็บให้หมดเลย มาเดี๋ยวเราจะไปดูว่าไปทำอะไรกันนะครับ
โอ้ย
อิง วิ่งเหนื่อยๆกินน้ำก่อน
โอ้ วันนี้มาแปลกอะเนี่ยพี่
กินน้ำก่อน อร่อยไหมอิง
สดชื่นมากพี่หายเหนื่อยเลย
ถ้าอร่อยอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอามาให้อีก
โอเค วันนี้มาแปลกอะเนี่ยปกติไม่มีอะมีแต่ทับถมกันนะเนี่ย วันนี้ลมอะไรหอบมาวะ ขนอะไรวะ